สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง iris ประเทศอากาศทีวีค่ะ วันนี้ หนูจะมาเล่นสอนเล่นเพลงเบาๆค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะเงี้ยวเงี้ยว ขอแรกนะคะ C ค่ะ G A minor A แล้วก็ F ค่ะ ครบห้าคอร์ดนี้แล้วเล่นตลอดทั้งเพลงเลยนะคะ นำมาเริ่มด้วยท่อน intro ค่ะ ถ้าเกิดเล่น ท่อนนี้สองรอบนะคะ เล่นได้ intro ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ท่อนร้องเลยนะคะ ใจหนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันวุ่นวายให้มันมาก มาย เพียงเธอนั้นใส่ใจกัน เบาๆขอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาไม่เป็นไรแค่เธอนั้นไป บางเวลาไม่เป็นไร เธอจะเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งคงไม่ต้องคิดถึงใคร พอเธอตามสบายและเจอกันในความฝัน มีเวลาที่ดีก็ขอให้ฉันได้ฟังและไปบอกก่อนนั้น แต่หัวเราะเบาๆ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะคะ พอครบเหมือนเดิมนะคะ ก็ได้ทั้งเพลงเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากให้ทำให้สอนเพลงไหนอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ